สวัสดีครับ ผมนายประชัน คุมหิราชครับ ตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านโนนสวรรค์หมู่ที่ 12 ตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานี เป็นเจ้าของศูนย์เรียนรู้ตามโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล แล้วก็เป็นแปลงต้นแบบนะครับของตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ครับผมไอ้ผู้ใหญ่ไอ้เฮ็ดมาจักปีแล้วครับ
ปีนี้เป็นเข้าปีที่ 3ครับ ตั้งแต่ปี 64 65นี่เข้าปี ที่ 3 แล้วครับ
เฮามีพื้นที่จักไร่ครับเดี๋ยวนี้
พื้นที่เข้าร่วมโครงการเนี่ย15 ไร่นะครับ 15 ไร่ครับ
15 ไร่เนาะ โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นจังไดแน่ครับ
แบ่งพื้นที่เนี่ยโซนนี่จะเป็นฐานเกี่ยวกับเรื่องฐาน การเรียนรู้การอบรมก็เรียกว่าเป็นอาคารนะครับในการที่สัมมนาในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถ้า
อืม
อยู่ใน พื้นที่โคกหนองนาก็จะมีโซนแปลงนาข้าวมีสระน้ำมีที่เลี้ยงสัตว์นะครับ
โอ้มีที่เลี้ยงสัตว์เนาะ
ครับ
โดยมีพื้นที่ทั้งหมดจักไร่ครับ
พื้นที่ทั้งหมด 17 ไร่นะครับ
17ไร่เนาะตอนนี้ปลูกจังไดครับตอนนี้
ตอนนี้ ที่หลักๆก็คือทำนาข้าวอินทรีย์
อ่ะผู้ใหญ่ย่างไปครับ
ครับเดี๋ยวพาจะพี่น้องกระเบื้องครับ
ทำนาข้าวอินทรีย์มันบ่ทำนาข้าวอินทรีย์นี่จักไร่ครับ
ทำนาข้าวอินทรีย์นี่6 ไร่นะครับแล้วก็ 6 ไร่
6ไร่เนาะครับเนาะ ปลูกข้าวหยังครับ
อันนี้เป็นแปลงหน้าเขาข้าวขาวดอกมะลิ105ซึ่งเป็นข้าว มะลิอุบลราชธานี
โอ้มะลิอุบลราชธานี
เป็นข้าว GI นะครับนะเป็นได้รับรองGI
ข้าว GI เนาะ
ของจังหวัดอุบลราชธานีด้วยนะครับ
GI เนาะครับตัวนี้จักไร่ครับตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้แปลงนี้3 ไร่ครับตัวนี้3 ไร่
3 ไร่เนาะ โอเคครับผม3ไร่เด้อครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวปัดเทือมันใหญ่เฮาจังสิมาเบิ่งอีกเที่ยวนึงนะครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวแล้วก็จะเป็นแปลงเผือก
มีแปลงเผือกครับ
เผือกครับเผือกเป็น
ผู้ใหญ่ย่างเข้าไปเบิ่งจักหน่อย แปลงเผือกเนาะ
นี่เป็นแปลงเผือกครับแปลงเผือกที่เขาปลูกเสริมนะครับ ปลูกเสริมก็จะเป็นรายได้เสริมอันนั้นก็จะเป็นพวก ผักยอดผักสไลด์นะครับ
ผักสไลด์
ในโรงเรียนก็จะมีพวกพริกพวกเขือนะครับ
บักพริกบักเผือกไอ้ตัวนี้นี่จักมือจังสิเก็บได้
อันนี้ประมาณ9 เดือนครับประมาณ9 เดือนครับ9 เดือนครับ9 เดือน
9 เดือนเนาะ ครับผม 9 เดือนเนาะเอาดีครับไปเบิ่งนี่เดี๋ยวผมไปเก็บรายละเอียดให้ครับ
ตามคันนาทองคำมันก็จะปลูกบักแตงน้ำแน่เสริมนะครับบักแตงบักทั่ว
แปลงหมึกทั่วเนาะ
แตงบักอื้อนะครับ อันนี้ เพิ่งปลูกได้ประมาณเดือนนึงครับนี่ประมาณเดือน ครับนาข้าว1 เดือน
โอ้หน้าเขา1 เดือนแม่นบ่
เริ่มปลูก อันนี้ก็เพิ่งดำเสร็จครับดำเสร็จสุดท้ายเมื่อ4 วันที่แล้วนะครับนี่
โอ้4 วันที่แล้วเนาะ
ครับ4 วันที่แล้วครับ
มองตามคนตามอย่างเพิ่น
อันนี้ก็จะเป็นคันนาทองคำก็จะมีปลาอ้อย ที่นี่ก็จะปลูก
ปลูกอ้อยขั้นหน้าแม่นบ่นี่
ในไร่เขานะครับสวนบุรี50
สุพรรณบุรี50 โอเค
ครับ อันนี้ก็เป็น
บักเขียบยังบักเขียบยังนี่
บักอ้อยนะเป็นบักเขียบหนังครับบักเขียบหนัง
บักเขียบหนังเนาะ
เขียบหนังอุบลราชธานี
โอ้บักเขียบ
อันนี้ก็จะเป็นต้นยางต้นยางหน้าเป็นแถว
ต้นยางนาเป็นแถว
แล้วก็จะมีป่า พื้นที่ปลูกป่าอีกนะครับ
พื้นที่ปลูกป่าอีกเนาะ เบิ่งเด้อครับพี่น้องของผู้ใหญ่ประชันครับ เพิ่นปลูกเขาทั้งสองฝั่งเด็ก
ทั้งสองฝั่ง
อืม
ฝั่งนี้ก็เพิ่งดำแล้วนะครับดำแล้วไปว่า2 อาทิตย์แต่ละ
อืม
อันนี้ดำแล้วก็สิเกือบเดือนแล้วล่ะนะครับ
อืม
ดำนาข้าวก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ส่วนในที่เป็นแปลงนาเขาเขาก็เฮ็ดได้ส่วนในที่เป็นโคก เป็นคูนาเขาก็ปลูกพืชผักสวนครัว
อืม
ปลูกพืชเศรษฐกิจเสริมนะครับอันนี้ก็จะเป็นปลา เห็ดเริ่มออกแล้วพี่น้องครับเห็ดเริ่มออกแล้ว
งานเฮ็ดเลยบอกแล้วครับเด้อ
ครับเห็ดเริ่มออกนะครับ
ผู้ใดมักเฮ็ดมาหาผู้ใหญ่ประชันเด้อครับ
เห็ดเริ่มออกนะครับเริ่มออกแล้วเริ่มให้ผลผลิตแล้ว
บ้านเพิ่นอยู่บ้านโนนสวรรค์หมู่12นะครับตำบลสำโรงอำเภอสำโรงจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ ยินดีต้อนรับ พี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรผมเสียไว้ข้างหลังให้เด้อครับผู้ใดที่มาติดต่อประสานงาน
อันนี้ก็เป็นสระลูกแรกนะครับสระลูกแรกความลึกแต่ประมาณ6 เมตร
อืม
เขาก็จะเลี้ยงปลานิ่นปลาในปลาตะเพียน ส่วนปลาธรรมชาติเพิ่นก็จะบืนเข้ามาอยู่น้ำนะครับเพราะว่าช่วง
อืม อืม
ฝนตกใหม่ๆเนี่ยเห็นมันขึ้นมามีปลาคอเบี้ยตัวใหญ่นะครับโคกหนองนาส่วนนั้นก็จะเป็นปลูกการปลูกป่า
อืม
นะครับปลูกป่า5
อืม
ระดับสูงกลางเตี้ยเลี่ยดิน
อืม
กินหัวแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะมีสับปะรดน้ำแน่ นะครับสับปะรดมีมะพร้าว
อืม ฝั่งนี้ปลูกสับปะรดเนาะครับเนาะ
ฝั่งนี้ก็มีมะพงมะละกอ
อืม
ฝั่งนี้ก็จะมีสระนะครับ การเก็บน้ำนะครับเขาบ่ต้องย่านว่า เวลาฝนตกในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับถ้าเขามี พื้นที่เก็บน้ำไว้เนี่ยเขาจะมีน้ำใช้ตลอดปีฤดูแล้งเนี่ยเขาบ่ต้องย่านว่ามันจะแห้งนะครับ เนื่องจากว่า
อืม
เขามีสระประมาณอยู่ใน7 ลูกครับ7 ลูกนะครับมีแต่
อืม
ลูกใหญ่ๆนะครับ
กักเก็บน้ำได้
ผ่านมา ครับผ่านมา2 ปีแล้ว
อืม
ฤดูแล้งน้ำยังไหลคือเก่าครับน้ำยังไหลคือเก่าอยู่
อืมดูแล
ครับ
น้ำไหลคือเก่านะครับ บ่ต้องห่วงว่าอึดน้ำนะครับเพิ่นมีสาเจ็ดหน่วย
ตอนนี้ก็จะ ใส่ เครื่อง เติมออกซิเจนในน้ำนะครับให้ปลาเขามีอากาศต่างๆนะครับ
อืมอืม อืม
ใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับในการขับเคลื่อนเป็นพลังงาน
โอ้เพิ่นใช้ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
ในการขับเคลื่อน ผู้ใดสนอกสนใจนะครับมาเบิ่งงานนำเพิ่นนะครับ
อย่างบักฮุ้งเนี่ยครับบักฮุ้งบักกอเนี่ย คือแถวนี้เขาบ่ได้ตั้งใจปลูกนะครับเอาในมันมาหว่านไปเลย ต้นไหนที่มันแข็งแรงขึ้นเขาก็เจ็บนะครับมันก็จะเป็นลูกเป็นหยังนะครับบ่ได้ตั้งใจปลูกครับเป็น
อืม
กินแล้วเอาในมาหว่านซิครับ
อืม
ถ้ามันขึ้นหลายๆเขาก็ถอนออกเอาแต่ต้นแข็งแรงไว้นะครับ
โอ้ ผู้ใดเด็กได้สูตรของพ่อใหญ่ประชันมันว่ากินแล้วในเมื่อวานนะครับ ต้นใดบ่แข็งแรงนะครับเอาออกครับ เพิ่นบอกนะครับเทคนิคการปลูกของเพิ่นนะครับ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากปลูก
แล้วจะ พาหัวหน้าเขาไปบึงป่าหลังจากปลูกป่าได้ประมาณ2 ปีกว่าแล้วเขาปีที่3นะครับ
อืม
มันจะมีเผิ่งมาอยู่น้ำไปครับไปเบิ้งเผิ่งหน่อย
อ่า ครับไปเบิ่งเผิงเด้อครับ
จักหน่อยนะครับ
ปลูกป่าตัวนี้ปลูกป่าหาระดับ
เกี่ยวกับเรื่องความอุดมสมบูรณ์
เพิ่นนะครับเด้อ
อันนี้เป็นต้นประจำอำเภอสำโรงนะครับเป็นต้นส้มโฮงนะครับส้มโฮง
อืม ต้มสมโฮงนะครับพี่น้องเด้อผู้ใด
ครับ นี่ของท่านผู้ว่าแล้วก็นายอำเภอมาปลูกไว้
โอ
นะครับครั้บ
ผู้ใดบ่เคยเห็นนะครับต้นสมโฮงต้นสมโฮงครับ ต้นสมโฮงต้น
เพราะนั้นเป็นอันนี้มันเป็นหินดินดานที่จากก้นบ่อนะครับที่เอาขึ้นมา
อืมในการ
นะครับขึ้นมาแล้วมันก็จะคุยลักษณะนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็ด้านหลังก็จะเป็นป่าพะยุง นะครับมียางนานะครับ
อืม อย่างหน้ามีปลาพยุง
ก็จะมีตะเคียนด้วยแล้วก็จะมีประดู่นะครับ
อืม
อ่ะมาในคำว่าพ้นเนี่ยหกแน่ช่วงไหนนึง
ครับ มันก็ธรรมดาละมันจึงเฮ็ดออกดี
หลังจากปลูกป่ามันจะมีผึ้งมาอยู่ด้วยนะครับเนี่ยของ
อืม
ผึ้งมิ่มเราเรียกว่ามิ่มบ้านเฮาเนี่ยแหละนะครับอันนี้แหละการสร้างระบบนิเวศมีป่า
อืม
มีแหล่งอาหารนะครับมีผึ้งมีนกอะไรมาอาศัยอยู่
อืม อืม
นะครับสร้าง
มีเผิงมีนกอาศัยอยู่
แมนครับ
โอ้ได้ความรู้หลายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสิมาเบิ่งแหน่เหมือนคือทายกันสิว่าฟ้าวนะครับมื้อนี้เพิ่นฟ้าวแน่น้อยครับเดี๋ยวมื้อหลังเฮาจะมาเก็บรายละเอียดครับมื้อนี้เอาเดิบก่อน
เดี๋ยวแล้วก็นะไปเราไปดูทั้ง แสงเป็นอีกครับ
ออเดิร์ฟก่อนครับมื้อนี้เดี๋ยว ผมสิมา มื้อหน้าจังสิเอาเบิ่งคักๆครับ มื้อนี้เอาเป็นสายหนังตัวอย่างไปก่อน
ทางด้านประมงเพิ่นก็จะเข้ามาเสริมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงปลาการทำอาหารปลาแบบธรรมชาตินะครับหลายๆด้าน
อืม
อยู่ในนี่ก็จะมี การเลี้ยงลูกอยู่หลายๆฐานนะครับเดี๋ยวจะพารายละเอียดต่างๆจะเสริมให้ อันนี้เพราะเป็นคลองไส้ไก่
อืมต้องใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ
คลองไส้ไก่นะครับนี่นะกว้างประมาณ6 เมตร 6 ถึง 7 เมตร อันนี้ไว้รองรับน้ำที่มาจากแปลงชาวบ้านเพิ่น มันก็จะผ่านแปลงนาเฮา
อืม
มันก็จะออกผ่านท่อนี่ก็จะลงห่วยลงน้ำพุ่น
โอ้จะลงหวยเด้อครับลงฟังทางพุ่น
คือ คลองไส้ไก่เนี่ยที่เอาผ่านนาเฮาเนื่องจากว่ามันบ่มีน้ำไปใส่เฮาบ่ใช้น้ำจากชาวบ้านไหลเข้ากับแปลงนาเฮามันจะเราเข้าคลองไส้ไก่แล้วก็ออกไปเลยนะครับ
อืม อืมเป็นเครื่องห้องใส่ไก่ไว้ไหลผ่านหน้านะครับทะลุออกไปให้ชาวบ้านได้ใส่น้ำกันนะครับ
ออกไปเลย อันนี้ก็จะเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับในการสูบน้ำ ที่จะเปรียบเสมือนหัวใจเลย
อืม
นะครับในการสูบน้ำในสาเขาเนี่ยแหละนะครับ แดดออกน้ำไหลแดดออกน้ำไหลนะครับ
อืม
ปล่อยเปิดตลอดหัวหน้าเชิญเบื้องบนเกาะเขาว่าเป็นยังไง
มาเบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้อง เบิ่งครับเบิ่ง มีจุดชมวิวครับ
จุดนี้นะครับที่จุดสูงสุดนะครับสูงจาก ขอบสาประมาณ4 เมตรนะครับเนื่องจากเขาดินจากสาเข้ามาพ่นขึ้นเป็นภูเขาไว้แล้วก็จะปลูกป่าอ้อมๆไว้นะครับมันก็จะมีต้น
อืม
ประดู่ต้นตะเคียนต้นยางนา
อืมต้นยางนาแม่นบ่ปลูกไว้
ครับนั่นแหละปลูกไว้ก็เป็นป่าต้นสักพวกนี้นะครับ
จุดชมวิวนะครับ
ด้านหลังของผมเนี่ยก็จะเป็นสระน้ำนะครับสระน้ำใหญ่ นะครับ สามารถใช้ได้ตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าเฮามีหม่องเก็บกับน้ำเกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยคือเป็นหัวใจหลักเลยนะครับให้พี่น้องเฮาขุดสระไว้บ่ต้องไปเสียดายพื้นที่
บ่
ว่ามันจะเสียหายไปไสบ่เสียหายครับ ในน้ำมันมีปลา มีกุ้ง มีปู มีหอย มีกบโอ้สมบูรณ์
สมบูรณ์เนาะครับเนาะ
ครับพี่น้องครับอาหารการกินเฮา
อืมครับครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ
วันนั้นสุดบนก็จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์นะครับเขาเลี้ยงแบบปล่อยเลย
อืม อืม
อันเนื้อที่ก็ประมาณไร่กว่าๆเกือบ2 ไร่
อืม
ในการที่จะปล่อยง่วน
อืม
นะครับอยู่คอกตึงนะครับ แล้วสอง ฝากฝั่งเขาก็ปลูกหน้าเขาแปลงหน้าเขา นะครับ
อืมสองฝากฟังเนาะ
ครับครับ
โอเคครับ อ่ะมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณครับ เดี๋ยว คือเพิ่นสิฟ้าวครับมื้อนี้ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่เด้อ
ครับครับครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีครับครับครับผม